ไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับ พามาย้อนวันวานเล่นเกมที่มาบุญครอง MBK Center In the team with app online ไม่ใช่ ก็เล่น เข้าไปเล่นในเลย
เท่าไหร่
200
3, 2, 1.
โหยหาความรักความเมตตา หิว ความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความ
Three, two, one.